สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ มาฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องซอยกันพี่น้อง ได้ยินปะจิบจิบจิบ เฮงเฮงปังปังทุกทุกท่านค่ะ แสงแดดยามมื้อเช้างามงามมื้อนี้ข้อยตื่นแต่เช้า แสงแดดกำลังงามเลย อากาศเย็นนิดหน่อย อากาศแค่นี้แหละกำลังดี อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ ชาวเรียวและชาวเฟซ ท้องฟ้างามงาม